กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม โรงเรียนมาตรฐานประสานสามัคคี เก่งดีมีสุข ประวัติความเป็นมาของสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
ที่อาคารสโมสรเสือป่าในสวนหลวงจวนเก่า เป็นที่ตั้งของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ในปัจจุบัน นามว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลพระลับสวนหลวง เปิดสอนจากระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยแยกส่วนที่เป็นมัธยมให้เป็นโรงเรียนรัฐบาล ส่วนที่เป็นประถมยังคงเป็นโรงเรียนประชาบาลดังเดิม สถานที่ตั้ง โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบ ถนนกลางเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่ ห้า ไร่หนึ่งงาน สภาพชุมชน เป็นชุมชนตั้งอยู่ใจกลางเมือง ประกอบด้วยศูนย์การค้า ตลาด บริษัท ธนาคาร และห้างร้านค้าต่างๆ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก บริหารภายใต้การนำของ นายสมศักดิ์วิไลแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ มีรองผู้อำนวยการสองคน ได้แก่ นางอรุณโรจน์วิริยจิต รองผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ และนายวรบุตรอันปัญญา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ ปรัชญา ปัญญาคือแสงสว่าง ปณิธาน สวนสนุกจะรักกันฉันพี่น้อง จะปรองดองพึ่งพาและอาศัย จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันตลอดไป จำใส่ใจสัจจะปณิธาน วิสัยทัศน์ โรงเรียนมาตรฐานประสานสามัคคี เก่ง ดี มีสุข พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ดำรงชีวิตบนพื้นฐานวัฒนธรรมไทย และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สอง สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนตระหนักเห็นคุณค่าการสืบสานประเพณีศิลปะวัฒนธรรมไทย และวิถีชีวิตแบบพอเพียง สาม พัฒนาระบบการบริหารโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ให้ชุมชนมีส่วนร่วม สี่ พัฒนาโรงเรียนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ และมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้า พัฒนาครูให้มีศักยภาพ เป็นครูมืออาชีพ ตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพครู และจรรยาบรรณครู เป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์เต็มศักยภาพ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการได้แก่ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ สอง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สาม มีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน สี่ นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้สื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นได้อย่างคุ้มค่าและเหมาะสม ห้า ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองสู่การเป็นครูมืออาชีพ การบริหารจัดการของโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก สามารถสรุปงานในแต่ละด้านได้ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน การจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักเรียนมีความจงรักภักดี สำนึกคุณต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โรงเรียนและผู้มีพระคุณ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีการกระทำที่จริงใจ ซื่อตรง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ความรับผิดชอบ มีวินัย และมีสำนึกความรับผิดชอบต่อการกระทำของตน ความรัก ความสามัคคี เป็นหนึ่งเดียวกัน นักเรียนได้รับการปลูกฝังให้มีความมุ่งมั่นในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข คิดอย่างเป็นระบบ และแก้ไขปัญหาอย่างสมเหตุสมผล ซึ่งโรงเรียนมีการจัดโครงการพัฒนา และส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ โครงการพัฒนาการเรียนการสอน โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน สามารถสร้างให้นักเรียนมีทักษะชีวิต จากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน ตระหนักและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติทุกรายวิชา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา สูงกว่าระดับต้นสังกัดและระดับประเทศ ทั้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ สื่อสารได้หลายภาษา สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ และเรียนรู้ภาษาจีนเป็นภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมอีกด้วย นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้และเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขนิสัย สุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูง และสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างหลากหลาย กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรค การตรวจสุขภาพนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ได้ทำการวิเคราะห์ความต้องการของสถานศึกษา ชุมชน สังคมและท้องถิ่น และนำผลการวิเคราะห์มาร่วมวางแผนพัฒนา จัดทำหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินการใช้หลักสูตร นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนสามารถเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ จัดการเรียนการสอนหลากหลายโปรแกรม ทั้ง English Program Gifted Program และ Regular Classroom เน้นให้มีการคิดวิเคราะห์และปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่ม มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องดนตรี ห้องฝึกทักษะด้านการงานอาชีพ มีการบูรณาการทั้งในกลุ่มสาระและระหว่างกลุ่มสาระ ตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงออก นอกจากนี้โรงเรียนยังสร้างเครือข่ายทางการศึกษา โดยได้ร่วมมือกับเทศบาลหนานหนิงประเทศจีน ในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างครูและนักเรียน พัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเมินและวัดผลตามสภาพจริง ใช้เครื่องมือการประเมินที่หลากหลายและมีคุณภาพ รายงานผลการเรียนต่อนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้สนับสนุนและส่งเสริม ให้ครูทำการวิจัยในชั้นเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ครู บุคลากร เข้ารับการอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นำผลการใช้ไปพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพ ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน และครอบคลุมเป็นปัจจุบัน จัดเก็บอย่างเป็นระบบทันสมัย ซึ่งสะดวกต่อการใช้งาน และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดทำระบบข้อมูลและทะเบียนนักเรียน นำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน จัดทำวารสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในสถานศึกษา ผลการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และนโยบายในการจัดการศึกษา มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายใน การบริหารแบบมีส่วนร่วมกระจายอำนาจ โรงเรียนบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ จัดสวัสดิการและบริการต่างๆให้กับบุคลากรอย่างทั่วถึง ด้านอาคารสถานที่และระบบสาธารณูปโภค โรงเรียนได้ทำการปรับปรุงให้มีความปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างเพียงพอและอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการจัดระบบซ่อมบำรุงและดูแลรักษา เพื่อให้มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบที่สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนได้จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมเครือข่ายผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมพัฒนาและส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ร่วมจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ตลอดจนการจัดการเรียนการสอน ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายการจัดการศึกษาร่วมกัน ชุมชน ภาครัฐ และเอกชนให้การสนับสนุน และร่วมพัฒนาสถานศึกษาด้วยดีเสมอมา เช่น การมอบทุนการศึกษา โรงเรียนยังได้จัดทำโครงการที่มีส่วนร่วมต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน เช่น โครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน โครงการกีฬาสีชุมชน โครงการรณรงค์ประชาธิปไตย ประเพณีท้องถิ่นและกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น เช่น สงกรานต์ ออกพรรษา บุญคูณเมือง จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานและการกำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรไว้อย่างชัดเจน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้ศึกษาเรียนรู้และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ มีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน และบุคคลทั่วไป ครูมีความรู้ความเข้าใจหลักการและจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษา มีความรู้และทักษะการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ บุคลากรสนับสนุน มีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ เป็นแบบอย่างที่ดี มีความรู้ความเข้าใจแนวทางการจัดการศึกษา โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาครูบุคลากร ให้มีความเก่งดีมีสุข และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ตราบนานเท่านาน